ที่จริงเนี่ย ถ้าหวนลงมาตรงนั้นน่ะมันมันไม่ได้เยอะนะ มันไม่ได้เยอะ แต่ก่อนแต่ก่อนเราไม่รู้ มันวิ่งไปตามความปรุงแต่ง ไปซิจนกว้างเลย จนไม่มีที่สิ้นสุด พอหวนลงมาหาตัวมัน มันเห็นที่สิ้นสุด และก็ไม่มีมากด้วย มีนิดเดียว มีหน่อยเดียว การแก้ของมัน แล้วมันก็จะจบของมันเอง ตัวมันเองจะจบตัวมันเอง ตัวมันเองจะรู้ตัวมันเอง มันรู้ขึ้นที่ตัวมันเอง นี่คือ ถ้าจับถ้าจับจุดนี้ได้ แค่ใช้คำ คำว่ารู้ตัว ก็จะรู้ความคิดก็จะรู้ความรู้สึก พอรู้ความรู้สึกก็จะเห็นความว่างอยู่ ธนะตัวที่เราอาศัยได้ที่นี่ แต่ตัวที่อยู่กับว่างที่นี่ ตัวที่รู้ว่าง นั่นคือตัวปัญหา คือมันเหมือนกับเราเนี่ย เราอยู่ในห้องอย่างเงี้ย อันนี้ก็ว่างอันนี้ก็ไม่มีอันนี้ก็มี หันมาทางนี้ก็ไม่มีหันมาทางนี้ก็ไม่มี ตัวที่หันอยู่นั่นน่ะ มันไม่ว่าง ต้องมาหัน มาหาตัวมันเอง เพราะมันรู้ว่าง มันเห็นว่างเห็นไม่มีอันนั้นก็ไม่มีอันนี้ก็ไม่มี หันอยู่รอบตัวมันก็ไม่มีอะไรสักอย่างที่จะเอาได้ไม่มี หันไปสมบัติก็ไม่มีที่จะเอา เป็นอยู่อย่างนั้นเป็นอยู่แค่นั้น หันไปหาคนไหนก็มีแต่ความสิ้นสุด ไม่มีไม่เป็น ตัวมันเองนะ ที่มันไป ไปเห็นในสิ่งที่ว่างนะ มันยังไม่วางตัวมันเอง ตัวมันเองจะต้อง ไม่มีตัวมัน ต้องย้อนเข้ามาตัวเนี้ย เพราะตัวที่มันไปก่อภพก่อชาติคือตัวนี้ ทีนี้ถ้ามันเห็นว่าง ใคร ใครสบาย ใครเบา ใครมีอาการนี้ ที่มันเห็นว่างแล้วมันก็สบายใจ ใครตัวสบายใจใครตัวมีอาการนี้ นั่นแหละย้อนเข้ามาหาตัวนี้ เราจึงให้เห็นว่างรู้ว่าว่างว่างก็ไม่ใช่ตัว คือว่างไม่มีตัวตน เราจึงรู้อาการโอ้ว่างอันนี้ก็ว่างอันนี้ก็ว่าง ใครว่าง ใครรู้ว่าง จึงหวนก็ไปหาตัวตัวที่รู้ว่าง มันถึงจะมันถึงจะเห็นในในในตัวที่มันไปเข้าใจในว่าง ว่างก็ไม่เอา อันนี้มีความเข้าใจแล้วว่างไม่เอาเนี่ยในตัวมันเองนะ อันนี้ก็ไม่เอาอันนี้ก็ไม่เอาอันนี้ก็ไม่ไม่ใช่ ตัวใครไม่เอาล่ะ ต้องย้อนเข้าไปหาตัวนั้น ตัวนั้นจะต้อง ต้องพิจารณาให้มันว่างเหมือนกัน ให้เห็นตัวมันเองไม่มี เหมือนกัน มันว่างซ้อนซ้อนกันกับว่าง มันอาศัยความว่าง เป็นที่เกาะที่บังมัน เพราะมันมีความเข้าใจว่าว่าง แต่ตัวเองมันไม่ว่าง เราจึงต้องรู้ว่าโอ้อาการว่าง ใครว่าง มันจะมันจะพินิจพิเคราะห์เลยถ้าถ้าเรา ถ้าเราไปไม่ไปติดอยู่ในความว่างนะแต่แต่เราเราเห็นในพิมาพิจารณาความว่าง มันจะพินิจพิเคราะห์ ของมันแล้วมันก็จะเข้าไปหาตัวมัน ทีนี้มันก็จะมาพิจารณาตัวตัวนั้นตัวที่มันไม่ว่าง มันอาศัยความว่าง เป็นที่อยู่อาศัยของมัน พอมันเห็นตัว ตัวมันเอง รู้ตัวมันเองความรู้สึกที่มันมีอยู่ นะคนคิดคนคิดคนคิดอย่างนั้น มันก็จะเริ่มเห็นเห็นในจุดจุดที่มันไม่ว่างละทีนี้ มันไม่ไปสนใจกับสิ่งที่มันเป็นว่าง ตัวนี้เห็นเริ่มเห็นละมันจะไม่ว่าง แต่เราจะมองให้เห็นมันว่างทีนี้ มันก็ไม่ใช่ตัวตน พิจารณาตะล่อมตะล่อมอยู่อย่างนั้น มันไม่ใช่ไม่มีไม่เป็น จนตัวเนี้ยมีความเข้าใจ ปล่อยตัวมันเองทั้งหมด มันไม่ว่าง มีความเข้าใจในตัวนั้น ตัวมันเองไม่ว่าง แต่มันก็ไม่ว่าง มันไม่เป็นอะไรมันไม่เป็นว่างทีนี้ แต่เราจะมองให้เห็นความไม่เป็นของมัน ความไม่มีตัวตนของมัน แต่มันจะยาก แต่ต้องพลิกแพลงพลิกแพลงให้เห็นในความไม่เป็นไม่มีไม่เป็น ตัวที่มีความเข้าใจนะครับ มันเหมือนมันเหมือนจะหลุดออกมันเหมือนจะเป็นอยู่ นั่นแหละ คอย สติปัญญาเราจ่อลงจ่อลงอันนั้นนะ ควบคุมอยู่ตรงนั้น สติปัญญาอย่างลงทั้งหมด ทั้งๆที่มันก็ไม่มีตัวตน เราจึงพยายามมองให้เห็นความไม่เป็นตัวตน ความเข้าใจจะเกิดขึ้น ความรู้จะเกิดขึ้นความกระจ่าง กับตัวมันเองจะเกิดขึ้น มันจะเข้าใจในตัวมันเองว่าไม่ไม่มีไม่เป็น มันไม่มีเลย มันไม่ได้เป็นอะไรเลย มันเป็นแค่ความรู้สึกที่มันเกาะเกี่ยวกันอยู่ ความไม่เข้าใจความมันเป็นอยู่ ที่มันเป็นกระแสในการเป็น แต่ก็ไม่มีตัวตน เราจึง ต้องมีสติ มากตรงนี้ มีสติมาก ปัญญาพร้อม คุกคุณคุกคุณ ต้องใช้ ใช้สติมากเลยตัวนี้ เอาอยู่อย่างเนี้ย มันไม่มีตัวตน เป็นอาการ แต่เราพยายามมองให้เห็นความไม่เป็นตัวตนของมัน ความเห็น มันถึงจะปลด ต้องเอาเรื่อยๆ ไม่ได้วันนี้เอาวันหน้าไม่ได้วันนี้แต่ต้องจำ จำที่เราเข้าไปในตรงนี้ที่จะเห็นที่เห็นกันอย่างเนี้ย ทำยังไงวิธีการของมันมันเป็นยังไงอยู่ นี่แหละที่จะต้องไปใช้ ไปอยู่ตรงไหนถ้าเขาเข้าไปตรงนั้นได้นะครับนั่นแหละคุกรุ่นกันอยู่นั่นแหละทีนี้ จำ จำตรงนี้จำอาการนี้ มันเหมือนจะรู้ ด้วยวิธีอะไรเราคิดยังไง เราพยายามให้เห็นยังไง จำอันเนี้ยให้ได้ ถ้าเขาถ้าเข้าไปตรงนั้นแหละเราจะ เราทำยังไงมันถึงจะนี่มันเหมือนจะมันจะรู้จะเห็นน่ะ ต้องทำอย่างนั้น เพราะการเห็นของมันเนี่ยมันจะเห็นทีละน้อยทีละนิด ไอ้ไอ้สิ่งมีความรู้สึกที่เราเห็น เหมือนจะเห็นเหมือนจะเห็นเหมือนจะออกเหมือนจะเข้าใจเหมือนจะนั่น นั่นคือการเห็น ทีนี้เราอยู่อย่างเนี้ยเราอยู่ยังไงมันถึงจะเป็นอย่างเนี้ย มันกำลังจะพยายามที่จะรู้ใจเห็นเนี่ย จำ ถ้าถ้าไป ถ้าไป ไปอยู่บ้านถ้ามันเข้าไปตรงเนี้ย ให้เราทำอย่างนี้ คุกคุณคุกคุณคุกคุณ อยู่บ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆจำวิธีวิธีที่มันมันเหมือนจะเห็นจะเห็นนะ ตอนนี้ไม่เห็นมาก แต่ก็รู้แล้ว ทำอย่างไร มันจะเห็นไปเรื่อยเห็นไปเรื่อย ค่อยไปค่อยไปค่อยไป เวลามันชัดเจน ขนาดจิตเดียวเท่านั้นแหละ ที่มีความเข้าใจทีเดียวนะลึก โดยวิธีการ อันนั้นคือ ถ้าเขาไปถึงตรงนั้นได้นะอันนั้น แต่ต้องจำให้ได้นะวิ ที่มันจะเห็นกันนี่ต้องจำ